สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมการตัดแต่งเตาให้เป็นรูปทรงเตาถ่านที่เราใช้กันนะคะ อันนี้จะตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาไว้ให้แห้งนะคะ และทำการนำไปเผานะคะ นี่ก็กำลังเอาเตาที่แห้งแล้วนะคะนำจัดใส่เข้าในเตาที่เราจะเผานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในเตาเลยนะคะ ก็จะจัดเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ การเผาเตานะคะ หนึ่งครั้งเราจะเผาประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะคะ เราจะเรียงให้เต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะแกรงหรือเตาถ่านนะคะทำการเผา แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นเตาดินเผาแบบนี้เลยค่ะ ทางร้านได้นำมาใส่เป็นเคาน์เตอร์เตาแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งระบบแก๊สและระบบถ่าน แล้วก็ระบบฟืนนะคะ อันนี้จัดส่งบ้านลูกค้านะคะ เราจะ test ระบบแก๊สให้ด้วยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สเร่งแก๊สออโต้นะคะ เราจะ test ระบบให้นะคะ ไฟแรงไฟเบานะคะ กลัวหม้อดำนะคะ สามารถบอกได้เลยนะคะ ทางขนส่งก็จะปรับแก๊สให้นะคะ แบบนี้ รุ่นนี้จะเป็นแก๊สหัวเร่งนะคะ หัวฟู่นะคะ รุ่นนี้จะเป็นแก๊สอัตโนมัตินะคะ สายเชื่อมเข้าหากันต่อถังใบเดียวนะคะ ใช้ถังใบเดียว ทางขนส่งนะคะจะมารอขึ้นนะคะ และเราก็จะใส่อุปกรณ์หัวสายวาล์วให้แบบนี้เลย แล้วก็ test ให้ก่อนที่จะจัดส่งนะคะ ส่วนการจัดส่งขนส่งก็จะมีรถเข็นติดไปนะคะ ก็รบกวนขอคนช่วยยกสักคนหนึ่งนะคะ ขนส่งก็จะ test ระบบแก๊สให้นะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะว่าระบบแก๊สใช้งานได้นะคะ ปกตินะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นงานหินขัดไซส์ใหญ่แก๊สสองหัวตรงกลางเป็นถ่านนะคะ รุ่นนี้เป็นแก๊สหัวเร่ง เค บี ห้า ค่ะ ทางร้านมีบริการจัดส่งนะคะ ค่าขนส่งคิดตามระยะทาง อันนี้จัดส่งบ้านลูกค้าที่บางขุนเทียนนะคะ ทางร้านได้เจาะแก๊สสองข้างนะคะ ลูกค้าสั่งทำเป็นแก๊สสองถังนะคะ ถ้าใครสนใจสอบถามได้เลยค่ะ